แม่นโทรทัศน์
สูงขึ้นมาอีก
ประเทศไทยรวยแฮงอีหลีพี่น้องเนาะ มีแต่
เป็นตึกกรุงเทพมหานคร
โทรทัศน์จอแบนนะพี่น้องเนาะ
จอใหญ่เนาะ
แม่นเพิ่นบ่ย้านแบบ ถืกฝนพระแหละไฟฟ้าช็อตอิหยังช็อตบ่พี่น้อง
เนาะเพิ่นคือมาตากไว้อยู่กลางแดดเนาะ
แม่นผู้โอ้ โทรทัศน์หั้นนะพี่น้อง ผู้หนึ่งสองสามก็หลายแฮงอีหลี
สี่ห้าพุ่นน่ะ
แม่น ประเทศไทยคือมันรวยแฮงพี่น้อง สบายดี
กราบสบายดี
กราบทักทายสบายดี FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับสู่ช่องสองสาวลาวเซโน
สองสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามค่อยค่ำลงแลงแดนแห่งอิสระคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะกับสาวบุภาและน้องเมฆเนาะสองนาหลานทีมงานสองสาวลาวเซโนของเฮาเนาะดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้รับชมคลิปของน้องน้ำเนาะได้ไปขี่รถไฟฟ้า BTS น้องเมฆก็อยากเห็นโทรทัศน์จอใหญ่อีกพี่น้อง <laughs> คลิปนี้นะสาวบุภาก็เลยสิพาน้องเมฆไปทัวร์เนาะไปทัวร์กรุงเทพพี่น้องไปรับชมเบิ่ง
แม่นไปเที่ยว
ความเจริญของประเทศไทยไปเบิ่งโทรทัศน์จอใหญ่เนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่องของ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง คลิปนี้ได้มาจากช่องของสาวลาวสาวสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเด้อแล้วก็ขออนุญาตนำคลิปเพิ่นมา reaction เนาะก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุภาน้องเมฆเนาะก็แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวเด้อแล้วก็ฝากคลิปต้นฉบับเพิ่นด้วยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะฝากไว้ให้กับกำลังใจเพิ่นแหน่เด้อ
แม่น
ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเราไปรับชม คลิปทัวร์กรุงเทพนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าน้องเมฆจะมีความตื่นเต้นขนาดไหนเมื่อได้เจอ <laughs> ได้เจอหยังพี่น้องไปรับชมนำกันเลย
อือฮึ แม่น
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะจ้ะเนาะ
สบายดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสวรรค์เด้อจ้ะเด้อมื้อนี้สาวลาวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ากรุงเทพเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะไปรับชมนำกันเลยเนาะจ้า
ว้าว มาโอ้พี่น้อง มีแต่ตึกป๊าน้องเมฆเบิ่งแหน่ค่ะ สูงแรงอีหลี
นี่
เห็นบ่
เห็น
ป๊าพี่น้องคืองามแต่ตึกแม่นหยังพี่น้องอันนี้เนาะ
ตึก แม่นตึกสูงแฮงอีหลี
อันนี้เป็นโอ้ อันนี้เป็นสะพานลอย สะพานลอยสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
กว้างอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ กว้างเนาะสะพานอันสกายวอล์กบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เบิ่งแหน่น้องเมฆตั้งเท่าใดเมตรน่ะ คนก็หลายเนาะ มีหลังคาคักแน่เนาะน้องเมฆ ย่างไปเราก็บ่ร้อนแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คนก็แบบว่าหลายแรง
แม่น
สกายวอล์ก หรือว่าสะพานลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ คนก็เที่ยวหลายหลายแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สกายวอล์กทางฝั่งไทย
แม่น
ยอดเยี่ยมมากๆเลยพี่น้อง พาน้องเมฆมาเที่ยวชมเบิ่งความเจริญของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ป๊าดโต เจริญเนาะพี่น้องเนาะ เสาก็งามงาม <laughs> อยากพาน้องเมฆไปเที่ยวเด้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
<laughs> ไปบ่น้องเมฆ
ไป
<laughs> โอ้ เห็นบ่สกายวอล์กห้านเพิ่นนะ เออห้านเพิ่นว่าพี่น้อง สกายวอล์กบ้านเพิ่นน่ะนะมันมีหลาย หลายแยกนะพี่น้อง
อืม
หลายแยก เดี๋ยวแบบว่ามันเชื่อมต่อไปในทุกๆร้านน่ะนะพี่น้อง เชื่อมต่อทุกๆห้างร้านเนาะพี่น้อง
แม่น
โอ้ ด้านล่างรถเราก็ป๊า รถหลายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นโอ้ดึก
มีแต่ตึก มีแต่ตึกพี่น้อง ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส
แม่น
อู้ รถเมล์ก็จอดเรียงกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้ เขาจ้องคือหลายแท้เนาะพี่น้อง
แม่น
โอ้ ศาลพระภูมิเนาะพี่น้องเนาะ มากราบไหว้ขอพรโอ้น้องเมฆ อิหยังน้องเมฆรู้บ่นี่ค่ะ
รถไฟฟ้า BTS
เออ น้องเมฆรู้พี่น้อง รถไฟฟ้า BTS ว่าซั่น แม่นแล้วเนาะ น้องเมฆทวยถูกพี่น้อง
<chuckles>
สองชั้นเห็นบ่ เห็นบ่สองชั้น
ของสั้นเลยบ่พี่น้อง
สองชั้นเลย เจริญอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประเทศเพิ่นเนาะ เห็นแล้วก็สะออนหลายอยากไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้
แม่น
ป๊าดโต สะออนเด้อพี่น้องเนาะ คักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่น้องเมฆนะประเทศไทยนะ ป๊ารถรางก็หลายเนาะพี่น้อง
แม่น
ประเทศไทยคือมีแต่โทรทัศน์จอใหญ่พี่น้อง
แม่น แม่นโทรทัศน์ประเทศไทยรวยแฮงอีหลีพี่น้องเนาะมีแต่ โทรทัศน์จอแบนนะพี่น้องเนาะ
จอใหญ่เนาะ
แม่นเพิ่นบ่ย้านแบบ ถูกฝนพระแหละไฟฟ้าช็อตอิหยังช็อตบ่พี่น้อง
เนาะเพิ่นคือมาตากไว้อยู่กลางแดดเนาะ
แม่นพู้ แม่นพู้โอ้ โทรทัศน์หั้นนะพี่น้อง พู้หนึ่งสองสามป๊อหลายแฮงอีหลี
สี่ห้าพู้นน่ะ
แม่น ประเทศไทยคือมันรวยแฮงแท้พี่น้อง
น้องเมฆบ่อยากได้บ่
อยากได้อยากได้พี่น้องเนาะ แต่ อยากได้ก็จักสิเฮ็ดใดพี่น้องเนาะก็บ่ได้อยู่ดีพี่น้อง
เออเอาคือบ่ได้
บ่ได้แหล้วบ่มีเงิน
<laughs> ก็ไปขอนำเพิ่น <laughs>
บ่สิให้ซิบ่ เซเว่นพี่น้อง เซเว่นอีกแล้ว
สะพานเนาะ สะพานลอย สะออนแต่โทรทัศน์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
จอใหญ่อีหลีพี่น้องว้าคือคักแรง
อืม
มาสะพานอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นโอ
โอ้้
รถ
รถติด
เป็นระเบียบนะพี่น้องเนาะ
หลายอีหลีเนาะ ป๊าขนาดว่าถนนบ้านเพิ่นนี่หลายเด้อพี่น้อง
นี่
รถก็แฮ่งหลายเนาะรถก็หลายส่ำกันกับถนนเลยพี่น้อง หลายแรงเนาะ
อืม
มันก็เป็นเขตในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนก็แบบว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายนะพี่น้องเพราะว่าในเมือง มีแต่ตึกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ตึกกับรางรถไฟ มีโทรทัศน์เห็นบ่ทางเมฆโทรทัศน์
เห็นพี่น้องน่ะ
เป็น
สี่ห้า
ตั้งเท่าใดอันเนาะ
แม่นหลายแฮงอีหลี
ติดทั่วประเทศเลยเนาะพี่น้องทั่วตึกทุกตึกเลยเนาะ
แม่น
ป๊าดโต
หรือว่าในตึกก็บางเทื่อก็มีในโฆษณาโทรทัศน์ บางตึกพี่น้อง
อยู่พี้ก็มีโทรทัศน์เนาะน้องเมฆ
แม่น พวงมาลัยพี่น้อง สะออนเด้พี่น้องก็อยากได้มาอยู่ประเทศลาวเด้เนาะคือสิดี
<laughs> หุ่นตะแม่นน้องเมฆ
หุ่นแม่นว่าไส
เด้
บ่แม่นหุ่นแต่แม่นเด้นี่
อิหยังซะ
บ่ฮู้เนาะแบบเป็นรถหั้นนะพี่น้อง
รถใช่บ่
แม่นเป็นรถหุ่นทะแม่นสิบ่แม่นแบบนี้ คือแบบรถลากหั้นเด้ ลากแปลงร่างได้ในหนังการ์ตูน อันนี้เคยเบิ่งอยู่
เบิ่งในรถไฟฟ้า BTS เห็นบ่ สองอัน
คือยาวแท้พี่น้อง
ยาวแหละ
จักเมตรนี่คะได้บ่50เมตร
ไหวบ่จัก
100เมตร
แบบทับซ้อนกันเลยนะพี่น้องเนาะ
แม่นเด้โอ้ไปแล้วพี่น้อง
อันนี้ เออหน่วยไปขี่เทิงคือสิคักเนาะพี่น้อง
เห็นวิวอันแบบสวยงามเนาะเห็นวิว
เป็นวิวกรุงเทพมหานครเลย
ไปแล้วคันหนึ่งพี่น้องอีกในคันหนึ่ง
คนก็หลายเนาะ
ยังพี่น้องนึกอันนี้ฮะอันนี้ในชื่อเหลืองทางข้างพี่น้อง
อิหยัง
ทางซ้ายนี่
ไข่
ไข่ยังพี่น้องคือเหลือง
ไข่มังกร
ไข่มังกรราคา1 ล้านบาท
น้ำตกน้องเมฆไปลอย
น้ำตกย่านจุ่มเด้อพี่น้องเอ้ยเลิกจักเลิกบ่เลิก
โอ้ ขบวนรถพี่น้อง
แม่ติดหลายแฮงอีหลี
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะพี่น้องเนาะรถติดกะ
ผู้พี่น้อง
สุดสุดตรงหูลูกตาเลยพี่น้อง
สุดตาเนาะสุดตากะก็ยังเห็นหลายคันอยู่แม่นสุดตาก็ยังเห็นนะพี่น้องเนาะยังเห็นนะรถหลาย
รถหลายบ้านเพิ่นเจริญสกายวอล์กทางฝั่งไทยนี่ก็กว้างอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเว้าแล้วก็สิเว้าอีกก่อนพี่น้อง
แม่น
กว้าง คนก็หลายหลายย่างในสกายวอล์กค่ะพี่น้อง
แม่น อืม อ้าวอิหยังพี่น้องคะ นุ่งเสื้อนะ หยังตำรวจบ่
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องเมฆรู้สึกแนวใดแหน่
รู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นตัวนะพี่น้องเนาะแล้วก็
แล้วก็ตื่นนอน <laughs> แม่นบ่
<laughs> บ่แม่นพี่น้อง
มีมุกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นก็รู้สึกดีใจหลายเนาะที่ว่าได้เห็นโทรทัศน์ครั้งแรกในชีวิต
ได้เห็นความเจริญของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะผ่านจอเนาะก็ได้รับชมแต่ผ่านจอไปก่อนเพราะว่าเรายังบ่มี
แม่น แม่น
งบแล้วก็ยังด้วยตัวสภาเองก็เป็นผู้ป่วยยังบ่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แต่บ่เป็นห่วงพี่น้อง เพราะว่าถ้าหากเราเบิ่งโทรศัพท์ก็เหมือนเรานั้นได้ไปอยู่ประเทศไทยจริงๆพี่น้อง
หือ แม่นซะบ่
ไปรับชมประเทศไทย
แม่นซะบ่เหมือนได้อยู่ประเทศไทยจริงๆ
แม่นน้องเมฆเบิ่งยามใดคะคือว่าน้องเมฆค่ะได้ไปประเทศไทยซี้นะพี่น้อง
<laughs> ได้เข้าไปอยู่ไปหลุดเข้าไปในมิติในโทรศัพท์เลยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็พาน้องเมฆมารับชมเบิ่งความเจริญของประเทศไทยเนาะมารับชมเที่ยวชมเบิ่งโทรทัศน์จอใหญ่แล้วก็รถไฟฟ้า
แม่น แม่น แม่แม่น
BTS เนาะพี่น้องเนาะป๊าดพี่น้องประเทศเพิ่นเจริญแรงอันนี้เนาะประเทศเพิ่นพัฒนาไปไวไวพี่น้องแล้วก็แบบมีแต่ความแบบเจริญเนาะเราเห็นแต่ความเจริญประเทศเพิ่นเราก็เห็นแล้วก็เป็นตาออนซอนพี่น้องเป็นตาอยากไปเที่ยวหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
แม่น อืม
<laughs> ทางด้านสุขภาพร่างกายเราก็ยังบ่สามารถไปได้เนาะจั่งใดก็ฝากพี่ๆ FC เป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่เด้อให้ได้มีบุญวาสนาได้ไปเที่ยวไทยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็หวังว่า PFC จะมักและชื่นชอบแล้วก็มีความสุขในการรับชมคลิปของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุภาและน้องเมฆก็สิได้ขอตัวอำลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงและเริ่มค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะและขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายด
ี